สวัสดีครับ เราอยู่กันที่บูธเดลต้าแล้วนะครับบูธ เก้า ดี สอง หนึ่ง นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัว Product ของเรานะครับ ก็คือ Nitrogen Generator นะครับ อันนี้คือ Nitrogen Generator ชนิด พี เอส เอ นะครับ หรือ Pressure Swing Absorption นะครับผม ซึ่ง Nitrogen Generator ตัวนี้นะครับ มีใช้ในหลากหลายอุตสาหกรรมเลย ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ แล้วก็ในโรงพยาบาล โรงพยาบาลนะครับ อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และอุตสาหกรรมเหล็กนะครับ ส่วนข้อมูลเชิงลึกนะครับที่ใช้ในการเลือก Nitrogen Generator ให้เหมาะสมกับในงานอุตสาหกรรมนะครับ เข้ามาปรึกษากับทางผู้เชี่ยวชาญ engineer ของทางเดลต้าได้ที่บูธ เก้า ดี สอง หนึ่ง นะครับ และพบกันนะครับ
สำหรับท่านใดที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่บริษัท เดลต้าคอมเพรสเซอร์ (เอเซีย